ครับวันนี้ผมเองเนี่ยดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมดีๆตามโครงการ เกษตรทฤษฎีใหม่นะหนึ่งไร่แก้จนของทีมงานของคณะภาคภาคเอกชนเนี่ยโดยเฉพาะมูลนิธิคุณพ่อแสวงทัดเที่ยงนะครับเราก็ทำตรงนี้เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจนะครับและอนาคตข้างหน้าเนี่ยหลายท่านเคยทำงานทางด้านท้องถิ่นมาอาจจะมีเครือข่ายที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักเรียนเกษตรกรเองใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับแล้วก็นำความรู้ที่ได้รับจากตรงนี้ไปสู่การใช้ชีวิตจริงในการปฏิบัติในการทำงานเพื่อฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของเกษตรกรเพราะฉะนั้นผมดูแล้วตรงนี้หนึ่งเนื่องจากว่าเห็นแล้วว่าสถานที่เนี่ยมันเหมาะสมไม่ไกลจากในเมืองมากนะครับเหมาะสำหรับที่จะเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับคนที่สนใจนะครับก็ขอให้กำลังใจคณะผู้จัดตรงนี้ขึ้นมาที่เริ่มโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่หนึ่งไร่แก้จนขึ้นมาก็เป็นการตอบสนองแนวความคิดของท่านแสวง ทัดเที่ยงนะครับซึ่งเป็นผู้ที่บุกเบิกริเริ่มแล้วก็เป็นผู้นำด้านเกษตรกรมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณทาง พวกเราทุกคนนะครับที่ได้ มีส่วนในการสานเจตนารมณ์ของคุณพ่อแสวงทัดเที่ยงแล้วก็ขอให้โครงการนี้ดำรงคงอยู่กับอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนทั้งจังหวัดเชียงใหม่และก็จังหวัดใกล้เคียง
สวัสดีท่านแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมในงานโครงการ หนึ่งการเกษตร หนึ่งไร่ แก้จนของโครงการที่ได้จัดทำขึ้นมาครั้งนี้ก็เพื่อเป็นวัตถุประสงค์ อยากจะให้ โครงการนี้ได้สืบทอดเจตนารมณ์ของคุณพ่อแสวง กระเที่ยง ซึ่งได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เกี่ยวกับพื้นที่พื้นดินแห่งนี้ ก็จะทำเป็น สวน ที่ เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกพืชพืชอะไรทุกอย่างนะครับเพื่อจะให้เป็นที่
ฮัลโหล ครับผม
ให้ประชาชนหรือชาวเกษตรกรได้มีมีส่วนร่วมเพื่อศึกษาดูงานกันต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับผมเรียนเชิญครับผม อ่า ช่วงนี้ก็ ค่อยฟังสักหน่อยหนึ่งนะครับ